สวัสดีค่ะ Nui Natta โอเคค่ะ นุ้ยจะพามาเดินนะคะ เมื่อกี้ที่เห็นน่ะก็คือ อพาร์ตเมนต์นะคะ อพาร์ตเมนต์ที่มา เช่าอยู่ที่ชานเมือง ออสตินเท็กซัสเนาะ ตรงนี้นะคะเรียกว่า เป็นเมืองอีกเมืองหนึ่งที่แยกออกมานะคะ แต่ว่า คือไม่ขึ้นอยู่กับ ออสตินเนาะ ก็เรียกว่า Sunset Valley นะคะ ซึ่ง มี เขาเรียกว่าเออที่เดินนะคะ ที่เดินออกกำลังกาย ซึ่ง ลูกชายเขาก็แนะนำให้มาอยู่ที่นี่นะคะ เพราะว่าข้ามถนนมาก็มาเดินตรงนี้ก็อยู่ในเหมือนอยู่ในป่าเลย แต่ตรงนี้นะคะ มันเป็นธรรมชาติดีมาก เพราะว่าเขารู้นะคะว่า ว่านุ้ยชอบเดินนะคะ คือแฟนเขาก็ชอบเดิน แฟนเขาก็มาเดินที่นี่นะ ก็เลยพามาจะพามาดูนะคะ อ่า ตรงนี้มันน่าอยู่มาก น่าอยู่มากๆนะคะ ถึง ถึงจะอยู่ในเมืองนะคะ แต่ว่าเขาทำที่เดิน ให้ ให้ประชาชนเนาะ ซึ่งเมืองนี้ก็เหมือนเป็นส่วนตัวเมืองเล็กๆ นี่นะคะ บ้านคนก็อยู่ในนี้ อ่า แอนนุ้ยก็เพิ่งมาได้มานอนบ้านเจ้าของคืนที่สองเมื่อคืนนี้นะคะ แล้วทีนี้ ก็น่าอยู่มากเลยทีเดียว เราอยู่อพาร์ตเมนต์ไปก่อนนะคะ แต่ว่ารู้สึกว่าชอบนะคะ เพราะอพาร์ตเมนต์มันก็น่าอยู่ เพราะว่ามีที่เดิน อ่า เช่าห้องอยู่ก็ เล็กกว่าบ้านเดิม ครึ่งหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ ทีนี้ของก็เยอะ เหมือนกับว่ามันบังคับให้เรานะคะ ละทิ้งสิ่งเก่าๆ ไปด้วย คืออะไรที่เหมือนกับว่า เข้ามาหาตัวเราเนี่ย แสดงว่าเราจะต้อง เหมือนกับต้องทำนะคะ เพราะว่า อนุ้ยมาอยู่บ้านหลังเล็กลง นี่ตรงนี้นะคะ นุ้ย อยากไปเดินนะคะ แต่ว่าต้องต้องเดินตรงนี้ก่อน ก็คือแบบว่าเราจะต้องโละเสื้อผ้าเก่าๆ ของเก่าๆ ที่เราไม่ได้ใช้ เก็บไว้แต่ไม่ได้ใช้นะคะ เหมือนกับว่าล้างสิ่งที่ไม่ดีออกไป ความเชื่อเก่าๆ ความเชื่อเก่าๆนะคะ ศาสนาอะไรต่างๆ เขาไม่ได้ทำความเจริญเติบโตให้เรานะคะ อ่า นุ้ยก็เลยเหมือนคลิปที่แล้วนะคะ ที่นุ้ยบอกว่า คนที่พึ่งพาสิ่ง ศักดิ์สิทธิ์นอกกายเนี่ย อ่า เราเราพึ่งพามาบางคนเขาอาจจะเชื่อนะคะ แต่ว่าเราอ่าถ้าถ้าทำไปแล้วหลายปีแล้วมันแต่มันไม่ดีขึ้นเนี่ย แสดงว่ามันไม่ใช่มันไม่ถูกทางเนาะเราจะต้องแบบหันมาพึ่งพาตัวเราเอง อันนี้นะคะอ่าซึ่งอ่าแอนนุ้ยก็แนะนำเพื่อนคนหนึ่งที่เขาเราไม่ได้เจอกันนานนะคะ ทีนี้เขาเขาก็มาเล่าให้ฟังว่าเขาเป็นมะเร็งนะคะ ตอนนี้เข้าไปที่ปอดอ่าเขาก็เขาก็บอกว่าเขาจะปฏิบัติตามที่อนุ้ยแนะนำนะคะ ทีนี้อนุ้ยก็เลยแนะนำให้ตอนนี้กิน ซี ดี เอส เพราะว่ามะเร็งปอดหรือมะเร็งลำไส้เนี่ย กิน ซี ดี เอส หายนะคะ เพราะว่าถ้าเราทำแบบมีวินัยกินตามที่ผู้เชี่ยวชาญแนะนำนะคะแอนนุ้ยจะแนะนำให้ให้เขาไปปรึกษากับคนที่เชี่ยวชาญนะคะ ซึ่งอยู่ใน Facebook ซึ่งเพราะว่าเขาเป็นมาสองปีแล้วเนาะแล้วก็มีโรคอื่นด้วยอันนุ้ยก็เลยช่วยภาวนาให้เขาหายด้วยนะคะ ขอให้เพื่อนๆช่วยให้ภาวนาให้เพื่อนคนนี้เขาได้ทำสำเร็จเนาะเราเราภาวนาให้คนอื่นได้ประสบผลสำเร็จเนี่ยเราก็ได้กุศลด้วยนะคะ ทุกอย่างที่เราพูดไปแชร์ไปในโซเชียลมีเดียหรือว่าพูดไปในอากาศเนี่ยมันจะสะท้อนกลับมาหาเรา เพราะฉะนั้นเราพูดแต่สิ่งดีๆเนาะเราแชร์แต่สิ่งดีๆนะคะอ่านี่แหละค่ะอ่านี่ก็เป็นพื้นที่ที่อ่าที่นุ้ยอยู่นะคะ มันอยู่ใกล้เมืองใกล้เมืองหลวงของเท็กซัสนะคะออสตินประมาณสิบห้านาทีเองอ่าซึ่งอนุ้ยยังพูดกับสามีเลยนะคะว่าว้าวอ่าคุณสั่งของใน Amazon เขาสั่งตอนกลางคืนนะคะ ตอนเช้าได้ของแล้วนะคะ อันนี้มันอลังการมาก คุณอยากจะได้ทันทีเลยก็ได้ เขามี choice ให้เลือกนะคะ คุณอยากจะได้จะเอาตีสองตีสามหรือว่าตอนเจ็ดโมงเช้าอะไรเงี้ยเนาะตอนไหนได้หมดค่ะ อันนี้ก็คือแบบเราเนรมิตได้เลยนะคะ อันนี้เหมือนเราอยู่ในมิติที่ห้าแล้วก็ว่าได้ตัวเราเนี่ยก็คือคอมพิวเตอร์เนาะเพียงแต่เราจะต้องเชื่อมกับอินเทอร์เน็ต อ่าเราแอนนุ้ยถือว่าอินเทอร์เน็ตเนี่ยกำลังจะเชื่อม คือแบบว่า ติดบ้างไม่ติดบ้างอะไรเงี้ย อ่าสัญญาณอาจจะช้า เหมือนตอน เอ โอ แอล อะไรเนี่ยค่ะตอนตอนที่เรามีอินเทอร์เน็ตตอนแรกนะ เอ โอ แอล ก็กึดกึดเข้าไปอะไรเงี้ยนะคะ นี่ก็คือ ตัวเราเนี่ยเป็นคอมพิวเตอร์ แต่เรายังจูน เข้าคลื่นอินเทอร์เน็ตยังไม่สะดวก เพราะฉะนั้นเราเราถ้าเราจะจูน ให้แบบมันคลื่นอินเทอร์เน็ต สัญญาณชัดเจนเราก็ต้องปรับตัวเรานะคะ ปรับตัวเรานั่งสมาธิ ทำใจ ทำจิตใจให้เป็นกลาง ทุกอย่างดีหมด นี่นะคะอันนี้ คือ คนที่เขาจูนได้แล้วเนี่ยแสดงว่าเขาเชื่อมกับอินเทอร์เน็ตจักรวาลได้นะคะ แต่พวกเราเนี่ยเพิ่งจะเริ่ม มันต้องใช้เวลาค่ะบางคนเนี่ยเขา เอ่อเขาตื่นมาเป็นสิบสิบปีเขาก็ยังเรียนอยู่เลยค่ะเพราะว่าข้อมูลมันเยอะมาก ข้อมูลมันเยอะมันอลังการจักรวาลเนี่ยมันกว้างใหญ่ไพศาล เรียนไปเรื่อยๆบางทีแอนนุ้ยก็ ช่วงที่ ช่วงที่ย้ายเนี่ยก็จะอาจจะ ไม่ค่อยได้ทำสมาธิเท่าไหร่นะคะแต่ตอนนี้เริ่มทำสมาธิอีกรอบนึงแล้วเราก็กินเนื้อ เราบำบัดตัวเองนะคะ เราจะมีพลังงานสูงขึ้นแอนนุ้ยแนะนำ ว่าเรากินเนื้อพลังงานไม่ได้ต่ำการกินเนื้อสัตว์ผลิตไอ บริโภคอะไรจากสัตว์เนี่ยไขมันสูง ทำให้เราบำบัดนะคะ ไขมันสัตว์จะช่วยให้ไปบำรุงฮอร์โมนบำรุงสมอง อ่าช่วย เชื่อมต่อเส้นประสาท ถ้าเรากินแป้งนะคะอย่างคลิปที่แล้วนุ้ยบอกว่า กินแป้งเนี่ยทำให้อินซูลิน สูงเพราะว่า อาจะจะต้องอินซูลินเนี่ยจะช่วยปรับ กระแสน้ำไอ้น้ำตาลในกระแสเลือดนะคะแต่ว่าถ้าเราไม่ได้ปรับเนี่ยกระแสน้ำตาลในกระแสเลือดจะสูงเกินไปแล้วทีนี้อินซูลินเนี่ยก็จะไป หยุดฮอร์โมนอื่นๆด้วย เพราะว่าร่างกายเราจะต้องปรับสภาพไงครับฮอร์โมนเนี่ย ใช้พลังงานสูง จะต้องใช้พลังงานสูงจากอาหารอะไรต่างๆเขาจะต้องเอาพลังงานนั้นไป บำรุงอย่างอื่นก็คือแบบช่วยจัดระบบไออินซูลินอะไรต่างๆแบบนี้ฮอร์โมนก็เลยจะต้องหยุดไปก่อน นี่นะคะอันนี้คือระบบร่างกายเราเนี่ยมันเป็นอัตโนมัติ แต่ว่าถ้าเรารู้นะคะเราจะต้อง กินเนื้อสัตว์กินไขมันให้สูงขึ้น แล้วเราก็จะบำบัดตัวเอง อนุ้ยติดตามหมอทางเลือกนะคะ ที่เขากิน เอ่อ เนื้อสัตว์มาแล้ว สิบกว่าปี ทุกคนให้ข้อมูลตรงกัน แต่หมอที่ เอ่อ รักษาโรคที่ยังอยู่ในแบบในระบบ เขาไม่ เอ่อ เขาไม่รู้ เอ่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะว่าเขาก็โดน อ่า ควบคุมโดนแบบ เอ่อ โด อ่า เหมือนเรานี่แหละ เมื่อก่อนเราโดนล้างสมองใช่ไหมคะ เขาก็โดนเหมือนกัน เขาก็ศึกษามาจากไอ้ อ่า ระบบของระบบ อ่า ควบคุมโดยพวกฝ่ายมืดใช่ไหมคะ นี่คือ อ่า สิ่งที่เราจะต้องเลือกใหม่ อ่า เรามีข้อมูลแล้วเราก็แบ่งปันให้คนอื่น อนุ้ยก็แบ่งปันนะคะ ใครที่มาเจอคลิปนี้ ก็เหมือนกับว่า เออ ถ้า ถ้ามันเชื่อมต่อคุณก็เอาไปใช้นะคะ กินไขมันเพิ่ม กินเนื้อสัตว์เพิ่ม อ่า ลองกินเนื้อวัวนะคะ เพราะว่าเนื้อวัวเนี่ย เขากินหญ้า เขาอาบแดด เขาได้พลังงานจากธรรมชาติ พลังงานจากจักรวาล เราถ้าเราไม่โดนแดด เราก็ เราก็จะเป็นโรคซึมเศร้าใช่ไหมคะ เหมือนกับ เอิ่ม พวกไก่ พวก เอิ่ม หมูที่อยู่ในเล้าใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น เอ่อ เรากินหมูกินไก่ที่อยู่ในเล้าที่ไม่มีความสุข เราก็จะเหมือนกับว่าเราก็ได้พลังงานต่ำอันนั้นไปด้วย เพราะฉะนั้นเนื้อวัวถึงดีที่สุดนะคะ นุ้ยก็เลยแนะนำนะคะ ให้ทุกคนนะคะ อ่า เหมือนกับว่า อ่า ละทิ้งความเชื่อเดิมๆนะคะ ที่เราจะต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์นอกกาย อันนี้นะคะ โอเคค่ะ นุ้ยก็ อ่า พามาเดินป่านะคะ จริงๆแล้วอันนี้ก็อยู่ในเมือง แต่ว่าเขาทำป่าสาธารณะให้คนได้เดินนะคะ แล้วมีคนขี่จักรยาน แต่ไม่ค่อยมีคนมาเดินนะคะ อันนี้ เอ่อ เพราะว่าวันนี้วัน วันนี้วันพุธนะคะ วันพุธประมาณสองโมงเช้าอากาศก็ดีมาก ก็ใครที่ เอ่อ อยู่อเมริกานะคะ นุ้ยแนะนำเลยว่าที่นี่มันน่าอยู่จริงๆ อ่า ช่วงเดือนพฤษภาเนี่ย หน้า หน้าฝน ฝนจะตกเกือบทุกวันเลย แต่วันเมื่อวานนี้กับวันนี้นะคะ แดดจะออก อ่า ตอน ตอนเช้า อ่า อากาศดีค่ะ ตอนบ่ายๆก็อาจจะร้อนนิดนึง แต่ช่วงนี้อากาศดีมากนะคะ เพราะเป็นหน้าฝน แล้วก็ อ่า มันมันตื่นเต้นค่ะนุ้ยตื่นเต้นมากเลย เหมือนกับว่า โอ้โห ที่นี่มันเป็นเหมือนสวรรค์อะไรสักอย่างหนึ่ง มิติที่ห้าเนี่ย มาอยู่กับเราแล้วนะคะ ถ้าเราคิดถึงมิติที่ห้าเราไม่ได้ติดตามข่าว เราก็ออกจากมิติที่สามนะคะ มันขึ้นอยู่กับที่จิตของเราสูงแค่ไหน ถ้าเรายังยึดเหนี่ยวกับสิ่งเดิมๆ เราก็จะอยู่ในมิติที่สามนะคะ อีกอันหนึ่งที่นุ้ยเอ่อโอ้เมื่อกี้ว่าจะบอกนะคะ คือแบบว่าถ้าเรายังติดตามข่าวอยู่อ่ะ สิ่งเดิมๆมันก็จะก็จะอยู่กับเรานะคะ โอเคค่ะอันนุ้ยลืมนะคะ เมื่อกี้ว่าจะพูดอะไรอีกสักอันอย่างก็ลืมแบบนึกขึ้นมาได้ทีนี้ไม่ได้พูดมันก็เลยลืมนะคะ โอเคคราวหน้ากันแล้วกันนะคะ โอเคค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ